เฮ้ย ติดตามรับชมกันต่อ เฮ้ย ระหว่างทางที่นางดำดงออกหาเนื้อคู่ มาพบกับเจ้าศรรามและแล้วเฮ้ย
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน
เฮ้ย
แม้
มึงเห็นคนข้างหน้ามองกูไหมเนี่ย ขอบคุณครับ เป็นไงแฟนคลับกูแต่ละคน
มันไม่น่าร้องสอนพระรามเลยนะ
ทำไม
คันสอนยังใหญ่กว่าอีกอ่ะ โอ้พี่
ก็เพราะไอ้คันสอนนี่แหละลูกสองนะน้อง
โอ้ยมึงไม่น่าคุยกับเขาหรอกนะ
ทำไม
หมอช่วยมึง
เอาอีตอนทำคลอดหมอก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
คือหมอช่วยมึงทำนั่นน่ะ
เอาอีหาลาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นี่มารับรางวัลนี่
นนนรับรางวัลจาก เอฟ ซี ก่อนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เที่ยงคืนที่ไม่ยอมกลับบ้านกันนี่รอดูตัวพันนี้ใช่ไหม
ครับขอบคุณครับ
เขาชอบปะเนาะขอบคุณนะครับ
ถึงคือชอบเขาชอบเขาชอบ
คุณครับฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย
ครับครับ
ของใครครับ โอ้ยเด็กเล็ก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อะไรนะ ถ่ายรูป ก็ออกมาเล่นตั้งนานแล้วไม่ยอมขอถ่ายซะด้วย จะถ่ายแบบนี้นะ ไอ้หนูแล้วหัวน้าไปไหนถ่ายแต่ข้างล่างเหรอลูก อ่าเดี๋ยวย่อให้เออ เอาถืออืมอืมได้ใช้กูเป็นลูกเลี้ยงมึงเลย เอามาลูกมาอ่าได้ได้ ไอ้หนู หนูงัดกล้องสูงๆหน่อยสิลูกมาเดี๋ยวน้าจับให้เออ มาถ่าย
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัล
จ้องแต่จะถ่ายนิ้วไร้เล็บกูนั่นแหละ อันนี้มาลูกมาครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเป็นไงลุมกันเหมือนให้อาหารลิงเลยไหม ขอบคุณครับได้ครับได้ครับขอบคุณนะครับ
เข้าใกล้ได้แต่ห้ามเขย่ากรงนะคะ
เฮ้ย
ไม่กัดครับตรงนี้ไม่กัดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ โอเคขอบคุณของขวัญด้วยนะครับขอบคุณรางวัลด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณอ่ามาลูกมา
ครับ
สำหรับทางด้าน
ขอบคุณค่ะ
รางวัลนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
มอบไปกับน้องเบแล้วก็น้องนุ่น
ขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะครับกระรอกสองตัวจะอยู่ได้เมื่อทุกท่านให้อาหารมัน
ดีนะมองเป็นกระลอกอะ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวเอาไว้ตอนเลิกก็ได้นะนะครับเดี๋ยวเอาไว้ตอนเลิกนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
ดึกแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ทำการแสดงรวดเดียวเลย
ค่ะเดี๋ยวถ่ายด้วยกันตอนเลิกนะคะเดี๋ยวถ่ายด้วยกันตอนเลิกนะคะ
อ่านะครับช่วงนี้ก็ มีขนมมีของขวัญรางวัลอะไรก็ให้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันตอนเลิก
ค่ะขอบคุณนะคะ
ช่วยช่วยน้องช่วยน้อง
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
กดกดกดได้เลยค่ะกดได้เลยเดี๋ยวถ่ายด้วยกันตอนเลิกนะคะ
ถ่ายรูป
ครับตอนเลิกเจอกันนะครับไม่หนีไปไหนฮะ
ไอเบล
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
กูกูสงสัยว่า
ว่า
เขามาดูลิเกหรือว่าเขามาถ่ายทำสารคดีสัตว์โลกวะ
เขามาดูลิเกเขาชอบ
เออเขาหลามเขาหลามน้องเบล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินในทีมงานนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับเราก็ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะอย่าหาว่าล่าช้าเลยเพราะว่าคนก็รักดำดงแล้วก็รักคุณศรรามมากมายเลยมาให้กำลังใจกันล้นหลาม
อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเวลาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นอีกทีก็ประมาณตีสี่นะครับ
ครับ
ไม่ต้องรีบไป
เฮ้ยเอาดีๆเลิกตีสี่จริงเปล่า
จริง
งั้นช่วยกระชับเวลาหน่อย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตีสี่พระตีระฆังกูต้องไปนั่งหอน
ครับขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ่ายด้วยกันตอนเลิกนะคะเดี๋ยวถ่ายด้วยกันต่อต่อเลิกนะครับ
ประกาศเลยแล้วกันถ้าเกิดใครอยากถ่ายรูปกับดำดงนะครับทางทีมงานก็จัดบูธไว้แล้วเดี๋ยวรอตอนเลิกเดินไปที่บูธได้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
ตรงไหนวะ
หน้าเมน
มึงไปจัดบูธเลยหน้าเมนเลย
เอาเหมาะกับมันดี
ขอบคุณครับ
รับรางวัลรับรางวัลขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะอ่านู่นนู่นนู่นส่งมา
โอ้โห ขอบคุณครับ เป็นไงตะมุตะมิ
ครับ
นู่นส่งของมาลูก
ขอบคุณครับ
โอเค
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามา ครับ อ๋อขอบคุณครับ นี่ทำไปทำมาก็เหมือนพระบิณฑบาตเหมือนกันนะคุณเนี่ย มีไข่ต้มมาด้วย พี่ให้เหมือนจี้ใจผมยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณจ้า ครับมาลงมา
ครับครับ
ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวเราขอไว้ตอนลิเกเลิกนะครับจะได้ไม่เอ่อไม่เสียเวลานะครับจะได้รับชมการแสดงกันแบบรวดเดียวเลย
ครับ ครับครับ ค่ะค่ะใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วยกันตอนเลิกนะคะเดี๋ยวถ่ายด้วยกันตอนเลิกครับ
เดี๋ยวกลัวว่าท่านผู้ชมจะเสียอรรถรสนะครับท่านผู้ชมที่นั่งรออยู่
ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับพี่อย่าสั่นครับพี่อย่าสั่น อย่าสั่นนะ ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณนะครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
ครับครับ
ครับ
นะครับผมขอบคุณนะครับที่เมตตาพวกเรานะครับมีของขวัญมีรางวัลมามอบให้
ครับ
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวขอไว้ตอนท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าเกรงใจท่านผู้ชมด้วย
ครับครับ
นะครับขอบคุณนะครับที่เข้าใจพวกเรานะครับไว้เจอกันตอนเลิก
ค่ะเดี๋ยวตอนเลิกถ่ายพร้อมกันนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับเราไม่หนีไปไหนเราหนีไม่ได้ครับเพราะว่ารถคนดูจอดปิดเราหมดแล้ว
ครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราหนีกลับไม่ได้เดี๋ยวเจอกันตอนเลิก
หนีกลับไม่ได้ไอ้เบลเขาถามอีกเรื่องนึงได้ไหม
เรื่องอะไร
คนแน่นขนาดเนี้ย
อืม
มึงว่าเขาลุกไปเยี่ยวไปขี้ยังไงวะ
เขาก็ขอทางกันออกสิบ้า
ขอทางออกได้เหรอ
เออขอทางกันออกได้โอ้โห
เออเออ ไอ้ดง
โอ้มีคุณเบลด้วย
นะอ่า รับรางวัล
ขอบคุณ
ขอบคุณ
รับรางวัล
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยนะครับ ทางด้านนู้น
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ส่งมาส่งมา
อันนี้กะให้เอาไปขายต่อหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่เขาเขาให้เขาให้เขาทำเป็นพวงมาลัยมามึงต้อง
อ๋อ
ครับ
ห้อยคอให้เขาดู
ขอบคุณนะครับ
อ่ะมึงห้อยสิพี่เอา
ก็เขาให้มึงไม่ได้ให้กูเออขอบคุณค่ะ
พอแกกูทุดงหนีไปแล้วมั้ง
เขาให้เออแล้วก็เป็นสินน้ำใจว่าเขาให้เรา
ให้มา
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
มา
ไหนลูกโอ้ขอบคุณนะลูกนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะลูกขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เรียนเก่งๆนะขอบคุณครับ โอ้ย หน้าก็มีไม่ได้ มะเร็งอะไรเอาของเล่น ขอบคุณครับ ของใครครับเนี่ย
ทำไมทางนี้ทางนู้นทางนู้นนี่อยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางนู้นทางนู้นขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ได้ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เขาเอาของมาถวายเขาคิดว่ามึงเป็นส้มฉุนป่ะวะ
ไม่ใช่ส้มฉุน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ